เอากางเกงตัวนี้ ไม่ใช่ก็เอาไปข้าวอะเอ้ย เอาไปงานบ้านนู้นอะ แล้วก็กางเกงดำไปตัวนึง
แล้วใส่เสื้ออะไรอ่ะ
เสื้อยืด
ยืดไหน
ยืดไหนก็ได้ของ
พาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะทุ่งทับน้ำเนี่ยทุ่งทุ่ง ทุ่งของเราค่ะ สวยมากเขียวขจีนะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ขับรถ ชมทุ่งนานะคะ เขียวไปหมดทั้งทุ่งนะคะ เขียวขจีนะคะ เขียวขจี เขียวไปหมดทั้งทุ่งนะคะ ทุ่งนานะคะ เขียวขจีทั้งทุ่งเลยนะคะ ต่อต่อนู้นไปก็ข้าวทั้งนั้นนะคะ ทั้งทุ่งนะคะ มีตรงนั้นเป็นบ่อนะคะ เป็นบ่อที่เขาไว้กักน้ำทำนากันนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ยามเย็นนะคะ พาชมทุ่งนานะคะ เขียวขจีนะคะ เขียวทั้งทุ่งนะคะ ทุ่งนาบ้านเรานะคะ ทับน้ำนะคะ ที่นี่ทับน้ำอยุธยานะคะ ไกลพูนนู่นนะคะ เขียว <laughs> เขียวขจีนะคะ ไกลพูนนู่นเลยนะคะ จะทุ่งนานะคะ ตรงไปนะคะ ที่เห็นต้นไม้ริมๆนั่นคือหมู่บ้านนะคะ วันนี้มาถ่ายที่กลางทุ่งนะคะ <laughs> มาให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ ทุ่งนานะ ทุ่งนาฟางนะคะ ที่เห็นไกลๆนู่นน่ะ คือหมู่บ้านนะคะ อันนี้คือกลางทุ่งนะคะ นี่ชาวนาเขาก็จะปลูกกล้วยไว้นะคะ ปลูกกล้วยไว้เป็นแถวๆนะคะ แล้วก็จะเป็นทุ่งนานะคะ พาชมบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ